สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ดูพลังงานของคนโสดนะคะ ที่กำลังรอคอยความรัก รอคอยเนื้อคู่ soulmate กัน ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้ พลังงานความรักของคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ไพ่เขียนว่า Desire ชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก Sensing Uranus Genius มีพลังงาน <laughs> ที่รู้สึกเหมือนจู่ๆก็เกิดความรู้สึกปรารถนาอย่างแรงกล้า ไพ่ยูเรนัสเนี่ยเป็นพลังงานของอะไรที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วปุบปับกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ชาวธาตุไฟ ความปรารถนา จู่ๆในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือน รู้สึกดีเป็นพิเศษกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันมาจากไหน ทำไมจู่ๆถึงเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้น หาต้นสายปลายเหตุไม่ได้ ช่วงนี้อาจจะตกหลุมรักดารา หรือว่าพระเอกละคร พระเอกหนัง พระเอกซีรีส์มาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ พลังงานความรักของคนโสดที่กำลังรอคอยเนื้อคู่ soulmate พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอก เด็กถือถ้วย โอ้ บางคนสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับความรู้สึกภายในของคุณ ณ ตอนนี้ค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างนะคะ ให้คุณเตรียมความพร้อมอะค่ะ ที่จะรับมือกับคนที่กำลังจะมาปรากฏตัวขึ้น เด็กถือถ้วย ไพ่เด็กคือการเริ่มต้น ไพ่ของการเริ่มต้น ไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของความรู้สึก ไพ่ของความรักนะคะ ความรู้สึกดีๆ นี่พลังงานของคนที่ จะเข้ามาทำให้รู้สึก กระชุ่มกระชวย ไพ่เขียนว่า I am as young as I choose to feel อาจจะเข้ามาแล้วให้อารมณ์ แบบ Puppy Love ความรู้สึกแบบ น่ารักน่ารัก เด็กถือดาบเนี่ยไพ่เด็ก ไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ ไพ่ดาบเป็นไพ่ของ information เหมือนกำลังจะได้ทำความรู้จักกับใครบางคน เป็นคนใหม่ๆ ไพ่ What to expect อัศวินถือเหรียญนะคะ บางคนคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นพลังงานที่คล้ายๆกับคุณนะคะ เขาอาจจะ กำลังรอคอยคนที่ พอดีค่ะ รู้สึกพอดีกับเขา เหมือนพลังงานของอัศวินถือเหรียญเนี่ย เป็นอัศวินที่เดินทางอย่างช้าๆนะคะ ไม่เร่งรีบ ช้าๆแต่มั่นคง ดูเป็นพลังงานที่เขาไม่ได้เป็นพลังงานที่จะรีบกระโดดเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ เขาต้องมองหาค่ะ พลังงานที่ใช่ พลังงานของคนที่ เหมือนมีศีลเสมอกันจริงๆ พื้นฐานดวงเป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่สองไม้ เหมือนมีพลังงานของ คนที่มองหา แต่ไม่รู้สึกว่าเป็นการมองหาแบบไม่ได้พยายามที่จะ ไขว่คว้า ใครก็ได้เข้ามาในชีวิต เป็นการมองหา potential ค่ะ ในตัวของบุคคล <laughs> ในพลังงานของแต่ละคนที่เข้ามา เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ เหมือนกัน ไพ่ไม่ได้ บอกถึงพลังงานอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าพอพลังงานอัศวินถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้สึกว่าพลังงานของคุณกับเขา เหมือนกำลังมองหากันและกันอยู่ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ ราชินีถือไม้นะคะบางคนในช่วงนี้อาจจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจจะลงทุนกับสกินแคร์มากขึ้น หรือว่า อยากเปลี่ยน ลุค เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว ราชินีถือไม้ ราชินีที่ทรงเสน่ห์นะคะ รู้สึกว่าอยากดูแลตัวเอง โดยเฉพาะกับเรื่องภาพลักษณ์ภายนอก โดย คุณเองอาจจะไม่รู้ สาเหตุ <laughs> ว่าทำไมจู่ๆช่วงนี้ถึงรู้สึกแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนโชคชะตาส่ง ไฟฟ้า <laughs> ส่งแรงกระตุ้น เข้ามา ให้คุณเตรียมความพร้อมอะค่ะ ให้กับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาคือไพ่10ถ้วย ไพ่คำแนะนำเป็นไพ่ The Fool ตอนนี้บางคนมีพลังงานของคนที่กลัว commitment ไพ่10ถ้วยเนี่ย บางคนกลัวการแต่งงาน กลัวการ เขาเรียกว่าอะไร settle กลัวว่า ไม่ใช่กลัวการ settle หรือไม่ใช่กลัว commitment สิ กลัวว่าจะ settle กับผิดคนนะคะ กลัวว่าจะไป ลงเอยกับ คนที่ไม่ใช่ พี่เมย์รู้สึกว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มี พลังงานที่อย่างที่บอกไปตอนต้นเหมือน Puppy Love เหมือนเป็นช่วงเวลาที่น่ารักน่ารักอะค่ะ ไม่ต้องไป เคร่งเครียดกับมันมากนะคะ The Fool ปล่อยให้เป็นอิสระ ปล่อยให้เป็นไป ตามความรู้สึก ไม่ต้องไปพยายามไป analyze สถานการณ์ หรือว่าตัวบุคคล มากๆ เหมือนให้สนุกไปกับมันนะคะ กับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะเข้ามา ไพ่2ดาบ ไพ่เลข2ทั้งนั้นเลย กำลังจะมีคู่นะคะ คนโสดกำลังจะมีคู่ ไพ่สองไม้ใบนี้ขออภัยค่ะสองดาบใบนี้เขียนว่า whatever I decide I trust the outcome ไพ่สรุปเป็นราชาถือดาบ เดี๋ยวคำตอบที่คุณต้องการนะคะ จะค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่อยๆคลี่คลายออก มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เข้ามาทีเดียว ในลักษณะที่ว่าคนนี้แหละใช่เลย แต่จะเป็นการทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆค่ะ ไพ่เด็กถือดาบเนี่ย เป็นการเริ่มต้น ค่อยๆเก็บข้อมูล เด็กถือดาบ จนกลายไปเป็นราชาถือดาบนะคะ จนกลายไปเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่คุณต้องการ ว่าคนนี้ใช่คนที่คุณต้องการหรือเปล่านะคะ มาดูไพ่ขยายความกัน มาดูไพ่สองไม้กัน ไพ่ในอดีต ไพ่หนึ่งไม้ ไพ่หนึ่งไม้สี่เหรียญ ไม่รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่เหมือน อาจจะเป็นคุณหรือเขาหรือทั้งคู่เลยนะคะ ที่คุณพอจะมีไอเดียของ รูปแบบของความรัก หรือว่า ลักษณะของคนที่คุณต้องการในชีวิต เหมือนมีพลังงานไพ่สี่เหรียญเนี่ยให้ความรู้สึกแบบ ยึดมั่นนะคะ ยึดมั่นกับ เชื่อมั่นกับความคิดของตัวเอง แล้วก็จะยึดเอา อันนั้นแหละเป็นที่ตั้งอะไรแบบนี้ ถ้าไม่ใช่คนแบบนี้จะไม่เอา ไพ่หนึ่งไม้เป็นไพ่ของไอเดียนะคะ ความคิด สองไม้เป็นไพ่ของการมองหามองไปข้างหน้า มีพลังงานแบบนี้ขึ้นมา ถ้าไม่ใช่คนแบบนี้ไม่เอา <laughs> ถ้าไม่ใช่คนที่มีลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณจะไม่เปิดใจเด็ดขาด มาดูซิว่าเขาจะเป็นคนที่คุณถูกใจหรือเปล่านะคะ เด็กถือถ้วย Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้เหมือน ภาพอัศวินถือเหรียญใบนี้ค่ะ เหมือนกำลังมองหากันและกันอยู่พอดีเลยอะ แต่ว่าภาพแรก หรือว่า การพบเจอกันครั้งแรกเนี่ย ต่างคนต่างกักเอาไว้ กัก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่คุณมีค่ะ ของดี <laughs> ที่คุณมีอยู่ในตัวเนี่ย คุณไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมด ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะคะ ไม่ได้เปิดเผย ข้อดีของตัวเองออกมาทั้งหมด <laughs> แปลกไหมคะ เหมือนกับ คุณก็ระมัดระวังตัวเองอะค่ะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่จะไม่พยายามขายข้อดีของตัวเอง ให้อารมณ์แบบนี้ แต่ว่าพอได้คุยกันนะคะ จะเป็นบทสนทนาที่น่าสนใจ คุณจะพูดในสิ่งที่ทำให้เขาสนใจในตัวคุณ เขาเองก็เหมือนกัน จะพูดในสิ่งที่ ทำให้คุณรู้สึกสนใจ สนใจในสิ่งที่เขาพูด หรือว่าสนใจที่ จะรับฟังความคิดของเขาต่อนะคะ ไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ ตะกี้ไม่พูดหรือยังคะ เด็กถือดาบ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ของการเรียน เหมือนเป็นการเรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะ เป็นพลังงานของ The Hierophant เป็นไพ่พระเนาะ เป็นพลังงานของคนดีนะคะ เป็นพลังงานของคนดีสองคนที่มาเจอกัน Justice ไพ่ของชาวราศีตุล ไพ่ของความสมดุลนะคะ เนี่ย อย่างที่ไม่บอกเลย คนดีสองคนมาเจอกัน คนที่มีศีลเสมอกันนะคะ คนที่คิดเหมือนเหมือนกัน ไม่ได้พยายามขายตัวเอง ไม่ได้พยายามโอ้อวดตัวเอง เหมือนเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็กำลังมองหาคนที่ มี energy เหมือนเหมือนกัน อยู่พอดี ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ จริงๆแล้วเป็นพลังงานของคนที่เท่าทัน รู้เท่าทันกันและกันนะคะ เป็นคนที่ฉลาด intelligent บางคนเป็นพลังงานที่จะเหมือนตบมุกกันและกันได้ดีมากๆ ยิ่งถ้าสนิทกันนะคะ จะเป็นพลังงานที่คิดอะไรเหมือนๆกัน 2เหรียญ 6ไม้ 2เหรียญเป็นพลังงานของความสมดุลนะคะ 6ไม้ไพ่ของความสำเร็จ งั้นเนี่ยแหละมันเป็นเหมือน challenge อะค่ะ เหมือนคุณเนี่ยเป็นพลังงาน ณ ตอนนี้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการคนแบบไหนเนาะ แต่ว่าคนคนนี้เขาจะไม่เข้ามาแล้วก็เปิดเผยตัวตนอย่างโจ่งแจ้งนะคะ จะเป็นพลังงานที่คุณจะค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไป จะไม่ใช่คนที่จะเข้ามาแล้วปั้งคนนี้แหละใช่เลย ตรงตามสเปค เพราะเขาก็ไม่รู้สึกว่าเพราะเขาก็กักนะคะ <laughs> แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ข้างในอะค่ะ เป็นสิ่งที่เข้ากันได้ดีมากๆ ยิ่งสนิทกันยิ่งเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ ต้องค่อยๆทำความรู้จักกันไป10ดาบ อัศวินถือดาบ นั่นแหละ อย่างที่ไม่พูดไปตะกี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะ เคยได้รับบทเรียนหรือบาดแผลหรือประสบการณ์ที่เจ็บปวดมากับความรักความสัมพันธ์ทำให้คุณเป็นคนที่ เหมือนคุณได้รับบทเรียนมาเนาะ แล้วคุณเข้าใจว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่ไม่ควรเอาเข้ามาอีกแล้วในชีวิต แต่ว่าแล้วเหมือนคุณรู้อะค่ะ ด้วยความที่คุณรู้ คุณก็อยากจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกความสัมพันธ์เนี่ยจะไม่ได้ ไม่ได้ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายๆ ได้อย่างรวดเร็วเหมือนที่ผ่านมา ในอดีตช่วงเวลาก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ตัดปัดทิ้งปัดทิ้งมาได้ง่ายมากๆ คุณอ่านคนออกได้ง่ายมากๆ แต่คนคนนี้ค่ะ อ่านไม่ได้ง่ายๆ แต่คุณก็จะยังอยากรู้จักเขาเพิ่มนะคะ ยิ่งอยากคุยกับเขาเพิ่ม ยิ่งอยากรู้จักเขาอะค่ะ อัศวินถือดาบเนี่ยเป็นไพ่ของความรวดเร็วเนาะ ฟึบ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  เหมือนคุณอยากได้คำตอบเร็วๆ จะได้รู้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรแบบนี้ จะได้รู้ว่าเป็นคนคนนี้หรือเปล่าที่ควรจะ settle down ด้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่าเหมือนพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยคุณกลัวที่สุดเลยคือกลัวว่าจะ ตัดสินใจ ลงเอยกับ คนที่ไม่ใช่นะคะ ผิดคน ปล่อยให้สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันให้ surrender to the divine ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ ตามความรู้สึก ไพ่ The Fool สามดาบ มันมีบาดแผลหรือความทรงจำบางอย่างที่ทำให้คุณ เหมือนคิดวิเคราะห์เยอะมากๆนะคะ แล้วคุณเหมือนตัด choice ได้ง่ายมากๆในชีวิตคุณหลังจากที่เจอกับ ประสบการณ์ความเจ็บปวดที่ผ่านมาในอดีต ไม่อยากเจอเหมือนเดิม ไม่อยากเจอ ประสบการณ์เดิมๆ หรือคนแบบเดิมๆ แปดไม้ แต่เหมือนไพ่อยากให้คุณลอง เปิดใจ ออกผจญภัยอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ไม่ต้องไปวิเคราะห์เยอะ ให้ลองดูเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ เหมือนเขาไม่ได้อยากสปอยล์ เรื่องราวว่า in the end อะค่ะ <laughs> ในตอนสุดท้ายเนี่ยจะลงเอยยังไง แต่ก็มีแหละ มีสปอยนิดนึงแหละ ราชากับราชินีถือดาบนะคะ แต่ก็ยังอยากให้คุณสนุกไปกับ journey ค่ะ กับหนทาง กับการเดินทาง กับการผจญภัย สองดาบ The Empress ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะยังเป็นคุณอยู่นะคะ The Empress คุณก็ยังมีคุณค่าในตัวเองอยู่ มันมีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าคุณอยากได้คำตอบเร็วๆ แล้วคุณไม่อยากที่จะเสียเวลาเลยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอยากให้คุณ take time นะคะ แล้วก็ surrender มันจะไม่มีอะไรเสียหายอะค่ะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ต้องใช้เวลาจริงๆ บางคนพลังงานเหมือนกัน เขากับคุณเป็นพลังงานที่เปิดใจให้คนได้ยากเหมือนกัน เขาก็มองหาบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณ คุณก็มองหาบางสิ่งบางอย่างในตัวเขา ต้องใช้เวลาค่ะ ทำความรู้จัก ค่อยๆทำความรู้จักกันไป Temperance ไพ่ของความใจเย็นเนาะ งานของความใจเย็นนะคะ ความอดทน มาดูไพ่มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความรักของคุณไพ่มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ <laughs> Rest and relaxation นะคะ is essential Relax ปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปสบายๆนะคะ Take a chance on love ไพ่บอกให้คว้าโอกาสนี้เอาไว้นะคะ มันมีไม่รู้สึกว่ามันมีความสุข มีความสนุกสนานอยู่บนหนทาง ของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อยากให้คุณ ปล่อยใจสบายๆ ให้ ซึมซับเอาความรู้สึกดีๆเข้ามานะคะ โดยที่ไม่ต้องไปเคร่งเครียด คิดหาคำตอบ ว่าปลายทางมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน จะ สิ้นสุดลงไหม จะจบอย่างไรหรืออะไรแบบนี้ ไพ่ไม่อยากให้คุณไปคิดแบบนั้นนะคะ Love is all around you ความรักอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ อยากให้มองเห็นสถานการณ์ความสุขที่จะเกิดขึ้น รอบๆตัว รอบๆพลังงานของคนสองคน ความรู้สึกดีๆ ความสนุกสนานนะคะ ไม่รู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนสองคนที่จะ ตบมุกกันแบบเป็นมุกของคนฉลาด ที่จะรู้กันแค่สองคนหรืออะไรแบบนี้ ต่อไป มาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำ ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ ไพ่คำแนะนำ Prosperity lies ahead ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ให้ expect สิ่งดีๆค่ะ อย่างที่แม่บอกไพ่ที่ขึ้นมาในวันนี้เขาไม่อยากสปอย ความสำเร็จหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่อยู่ปลายทางอะค่ะ เขาอยากให้คุณสนุกไปกับหนทาง journey อะค่ะ Hold your vision แล้วก็ รอดูนะคะ รอดูเหมือนมันทุกอย่างมันจะคลี่คลายไป naturally ค่ะ แบบ ไปอย่างเป็นธรรมชาติ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณวิเคราะห์หรือว่าเตรียมตัวเอาไว้กับช่วงก่อนหน้านี้ มันจะต้องเป็น แบบนี้แบบนี้แบบนี้ 1 2 3 4 อาจจะ <laughs> มีเรื่องราวสลับกันไปสลับกันมา อะไรแบบนี้ Nothing is yet set in stone เห็นไหม ไม่มีสิ่งไหนที่มัน ถูกกำหนดไว้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะค่ะ มันยังมีการเปลี่ยนแปลง มันยังมีความเป็นไปได้อีกหลากหลายมุมมองหลากหลายช่องทางที่ คุณจะเอาอดีตของคุณมาตัดสินไม่ได้อะค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของ คนโสดที่กำลังรอคอยเนื้อคู่โซเมทที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย